สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel มาดูคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปทหารเขมรอัดคลิป คือประมาณสะใจนะครับ ก็เป็นเหตุเมื่อวานนะครับ ที่ทหารไทยของเราโดนบึ้ม ที่ทหารเขมรมันรื้อรั้วลวดหนาม แล้วก็เข้ามาวางกับนะครับ เขมรคนนี้นะครับทหารเขมรคนนี้มันก็อัดคลิปประมาณว่า เราเนี่ยอยากได้ดินแดนของมัน เข้าไปเดินในดินแดนของมัน แล้วก็ไปเหยียบ เป็นไงล่ะ ไม่เห็นมีอะไร คือมันเยาะเย้ยเรานะครับ มันบอกว่าเราเนี่ยไม่มีอะไร แล้วเป็นไงล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แล้วเสียขาไปข้างหนึ่ง ปล่อยให้ขาเนี่ย ให้อีแร้งอีกากิน แล้วพวกก็หามกลับไป นี่นะครับ เป็นไงครับ มันเยาะเย้ยเรานะครับเนี่ย มันบอกว่าเป็นไงล่ะ คือมันวางแล้วทำอะไรมันได้ไหม มันบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ก็แค่นี้มันบอกแค่เราเนี่ยทำอะไรมันได้ เป็นไงครับ รู้สึกยังไง เจ็บใจไหมครับ นะ เจ็บใจมากครับ ที่เขมรมันมาเยาะเย้ยเราอย่างนี้นะครับ จัดการเถอะนะครับ อย่าให้ทหารต้องสูญเสียอีกเลย นายพลใหญ่ๆ สั่งได้แล้วนะครับ อย่ารอนะครับ อย่ารอ อย่าไปทำหนังสือยื่นประท้วงอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ จัดการได้แล้วนะครับ ผมว่าน่าจะจัดตั้งแต่เราโดนทีแรกแล้วนะครับ พอรู้ว่าลูกน้องโดนเนี่ย สั่งเลยนะครับ สั่งยิงเลย ประชาชนเขาทนไม่ไหวแล้วนะครับ มัวแต่ไปอ่อนข้อให้มัน มันจะได้ใจ เนี่ยมันมาเยาะเย้ยเราขนาดเนี้ย คุณได้ดูคลิปหรือยัง แล้วคุณเจ็บใจไหม ผมเป็นประชาชนนะผมยังเจ็บใจเลย ให้มันมาเยาะเย้ยอย่างเงี้ย ต่อไปมันก็อยากได้อะไรมันก็เอาเลยมันบอกว่าอยากได้3จังหวัดชายแดนนะสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบล4จังหวัดนะ ไม่ยกให้มันฟรีๆเลย ถ้ามันพูดได้ขนาดนี้ จัดการเลยครับ
ចង់បានដីគេចូលមកទាំងកាក្លឿនហ៊ានស្អីទៅវិញបាត់ជើងមកខាងត្រូវគេសែងទៀតដល់ហើយលោកអើយលោកហ្នឹងហើយនៅមិនសុខចង់ចូលទៅដីគេពេកមានស្អីគេសែងទៅវិញទុកជើងមកខាងឲ្យក្អែកស៊ីឲ្យត្មាតស៊ីលេងទៅ <laughs> ចង់បានដីគេចូលមកទាំងកាក្លឿនហ៊ានស្អីទៅវិញបាត់ជើងមកខាងត្រូវគេសែងទៀតដល់ហើយលោកអើយលោកហ្នឹងហើយនៅមិនសុខចង់ចូលទៅដីគេពេកមានស្អីគេសែងទៅវិញទុកជើងមកខាងឲ្យក្អែកស៊ីឲ្យត្មាតស៊ីលេងទៅ។